AUDAX รุ่น ax61oct ลำโพงทวีตเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุด ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับติดตั้งบริเวณปากทางเข้าบ้านนกแอ่นโดยเฉพาะ จุดเด่นอยู่ที่ดีไซน์ทรงหกเหลี่ยมติดตั้งลำโพงทั้งหมด 8 ตัวรอบทิศทางทำให้เสียงเรียกนกกระจายได้ไกล ครอบคลุมทุกมุมและที่สำคัญนะคะ เสียงชัด ใส คม ตัวโครงสร้างก็ไม่ธรรมดา ผลิตจากเหล็กหนา 1.5 มิลลิเมตร แข็งแรง ทนแดด ทนฝน ใช้งานภายนอกได้ยาวนาน ไม่ต้องกลัวพัง ขนาดของลำโพงทวีตเตอร์หกเหลี่ยม 48 x 43 x 29.5 เซนติเมตร ติดตั้งง่ายใช้ได้ทั้งบ้านใหม่ที่เพิ่งเริ่มสร้าง หรือบ้านเก่าที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียกนก เหมาะมากสำหรับคนเลี้ยงนกแอ่นที่อยากเพิ่มจำนวนเร็วๆ อยากเรียกนกให้มาไว ลองเลยค่ะ